นี่คือบอนสีที่มีชื่อว่าบ่วงบรรจถรณ์ นะครับหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะครับแทบจะมีน้อยมากใน ในท้องตลาดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า บ่วงบรรจถรณ์คืออะไร สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำ อี พี นี้เรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วที่บอกว่าหนักอาการหนักมากๆนะครับ มาดูสภาพล่าสุดครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพล่าสุด นะครับ รื้อออกคือยกยกออกมาหมดแล้วนะครับ ว่างเปล่าเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นไม้ที่เรายกออกไปเป็นไงตามมาครับผมตามมาเลย และนี่ก็คือบอนสีที่เรานำออกจากตู้เมื่อสักครู่นี้นะครับเรียกได้ว่า ก็หนักสมชื่อต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูทีละต้นเราจะมารื้อกระถางล้างหัว แล้วก็มาดูว่าแต่ละกระถางมีหน่อมีเขี้ยวหรือไม่หัวใหญ่แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับเอามาเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน นะครับมาดูต้นนี้ที่ที่บอกว่า เลี้ยงจนลืมว่าที่สวนมีต้นนี้ด้วยซับมณีนะครับซับมณีก็เป็นบอน แทบจะไม่ค่อยได้ยินชื่อในท้องตลาดเลย นะครับ เราก็มาล้างออกก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู ดีที่เรามีตัวช่วยนะครับดีที่เรามีตัวช่วยหัวก็ยังไม่ใหญ่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยว่าตรงนี้เขาลอกออกนั่นแสดงว่า ดินปลูกไม่ดีแล้วนะครับทำให้หัวเนี่ยเขาเริ่มที่จะโดนกัดคือคือค่อยๆย่อยค่อยๆยุ่ยไปเนี่ยจะเห็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เราก็จะนำไปปลูกใหม่นะครับใบใบไหนที่เก่าเราก็จะตัดออกเหลือไว้หนึ่งใบเพื่อให้เขาฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันต้นนี้เลยนะครับอันนี้เขา ยุบไปเลยโดยที่เราไม่รู้ว่า คืออะไร นะครับนี่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรา รื้อดู ดูหัวของเขาก่อน อ่านี่โอ้นี่ก็หัวใหญ่นะครับ เหมือนจะเป็นรอยที่โดนผ่าไปแล้ว นะครับ แบบนี้เรา เรายังไม่ทราบนะครับว่าเขาคือต้นอะไรเพราะว่าลืมชื่อ แต่ดูจากลักษณะแล้วนะครับมีรอยผ่าไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเขางอกเป็นใบขึ้นมายังไงก็เดี๋ยวก็ดูออกนะครับเดี๋ยวก็ดูออกเพราะว่าเราเลี้ยงที่สวนนี่ก็จะมองออกอยู่แล้ว นะครับ ว่าเขาจะเป็นต้นอะไรเนี่ยล้างออกให้หมดเลยนะครับต้องล้างไม่งั้น พวก มดหรือเพลี้ยไฟไรแดงก็จะอยู่ในนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่กระถางเดิมไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปแยกอีกทีนึง ต้นนี้ก็คือยอดมงกุฎด่างนะครับ เป็นยอดมงกุฎด่างอันนี้ปลูกจาก ที่เป็นหน่อเลยนะครับแล้วดู ให้ลูกเยอะมากนะให้ลูกเยอะมากๆเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราจะมา คว่ำกระถางดูนะครับ เราจะคว่ำกระถางดูว่าจะเป็นยังไง นะครับ ต้นใหญ่มากนะครับใหญ่มากดู ดูความใหญ่ของกอเขา เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับโอ้โห ดูราก รากเดินดีมากนะครับรากเดินดีมากอือหือ ทีนี้เราจะมา ล้างหัวก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างกระถางไว้ก่อนนะครับหลังจากที่เราล้างหัวเสร็จเราก็จะนำ มาเก็บไว้ในกระถางนี้นะครับ ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ต้องทลายกำแพงนะครับ บางท่านก็บอกว่าให้ล้างจากก้นก่อนเพื่อไม่ให้มันหักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โหเริ่มเริ่มจะเห็นหัวเขาแล้ว เนี่ยเรามีตัวช่วยแบบนี้ก็ดีนะครับ ไม่ค่อย อ่ามีปัญหาถ้าเกิดไม่ได้ตัวนี้ล้างช่วยแล้วเราใช้มือแบบ เกลี่ยเกลี่ยบางทีทำให้หน่อหักได้นะครับ จากที่หลายๆท่านเห็นใน อี พี ก่อนๆจับอยู่ดีๆหน่อหักเลยนะครับ เหมือนต้นกอเกตนั่นแหละจับขึ้นมาแล้วหน่อหักเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สายยางช่วยนะครับ โอ้โหนี่ดูความยิ่งใหญ่ของ ยอดมงกุฎนะครับโอ้ โอ้โหนี่หลุดมาแล้ว หน่อเขานะครับเนี่ยอันนี้หน่อ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เป็นเคียวเล็กๆนะครับ อือหือ หนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้นใหญ่มาก โอ้โห หัวใหญ่ครับหัวใหญ่แล้วรากเยอะมาก ดู ล้างไงไหวเนี่ย เดี๋ยวต้องมาเคลียร์ใบออกก่อนนะครับ ใบไหนที่มันเหี่ยวแล้วเนี่ยเราเคลียร์ออกเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่า เขาจะตายไม่ตายนะครับหัวก็ยังมีหัวใหญ่ด้วยเนี่ยใบอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาไว้นะครับเนี่ยใบอย่างเงี้ย รื้อออกเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายมันเก่าแล้วเดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ นะครับ เนี่ย เล็กซะที่ไหนล่ะเนี่ยใหญ่มากนะครับ <laughs> โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะให้ดูหัวกันแบบ ชัดๆเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อือหือแล้วหน่อแต่ละหน่อก็คือใหญ่มากนะครับใหญ่มากๆเดี๋ยวเกลี่ยใบนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะหักเอา นะครับ เนี่ยเริ่มเห็นอะไรไหมครับหน่อแต่ละหน่อนี่คือใหญ่มากนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ มานี่ โอ้โห ดู ใหญ่มาก ดูหัว อันนี้คือเขาเขาแบบย่นๆไปแล้ว ช่วงอ่าที่ดินปลูกมันหมดอายุมันก็อาจจะมี หัวอาจจะเปื่อยๆไปหน่อยนะครับ แล้วดูหน่อ หน่อนี่คือเป็นหัวที่มีเขี้ยวสามารถผ่าได้แล้วนะครับ หน่อนี่ใหญ่ก็คือแบบดู <laughs> มีหน่ออีกเนี่ย หน่อซ้อนหน่อแบบ โอ้โห นี่หน่อใหญ่มาก อ่ายอดมงกุฎนะครับ อันนี้หน่อใหญ่หนึ่ง อันนี้หน่อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ด เจ็ดหน่อนะครับ เจ็ดหน่อ แล้วก็หัว แม่ใหญ่ๆแบบนี้ ว้าว สนุกละงานนี้ <laughs> ไม่ไม่แพ้ก่อเกร็ดเลยนะครับ เอาตรงๆ หัวใหญ่มากนะครับ เราก็จะพักไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดู มงคลปฐมอีกหนึ่งต้นที่ไล่ๆกันมากับเกาะเกร็ดเลยนะครับ มงคลปฐมเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะยิ่งใหญ่แค่ไหนดู เนี่ยเขากัดกินจนแบบ ไม่เหลือเลยนะครับ อันนี้เราเอาออกมาล้างนอกตู้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าถ้าอยู่ในตู้นี้ เสี่ยงมาก เดี๋ยวเขาจะไป รบกวนตู้อื่นๆเอา นะครับ เดี๋ยวเรามาคว่ำกระถางกัน กลัวมากเลยกลัวว่าจะหักเพราะว่ามันมันเอียงแล้ว เสียวมาก นะครับ มันกระถางใหญ่ด้วย เนี่ยดูรากเขานะครับ ทุ่มลงไปเลย อันนี้ผสม vermiculite เยอะไปหน่อย จริงๆไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็โอเค นี่น่าจะได้ละ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวจะใหญ่แค่ไหน นะครับ อ่า โอ้โห ไม่กล้าจับแรงเลยกลัวหักนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการ รีบช่วยชีวิตเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหว เนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้ เดี๋ยวหัวเขาจะเน่าเอานะครับ อู้ หลุดละ เนี่ย เพราะว่าหัวมันใหญ่ เนี่ยได้หัว หัวแม่มา อันนี้ใหญ่เลย นะครับ เนี่ย โอ้โห แล้วดู เนี่ย ดูความสูง นะครับ เดี๋ยวล้าง มาดูหัวนี้กัน โอ้ น่าจะผ่าได้เยอะนะครับ ก็เลี้ยงครบปีแล้ว อือหือ ดู ใหญ่จนหัวแบะเลย เดี๋ยวต้องแยก เนี่ย นี่หยิบออกได้เลย ได้หน่อใหญ่สองหน่อ นะครับ นี่ นี่นะครับ หน่อใหญ่ นี่ หน่อใหญ่นี่สองหน่อ แล้วก็ ต้นแม่ <laughs> ต้นแม่ ใช่ย่อยนะครับ ดูหัว
หลัง โคน
น้ำไหนมัน ดูหัว แล้วเขี้ยวเยอะมากนะครับ นี่ เขี้ยวเยอะมาก เนี่ย เดี๋ยวเราก็รอ รอให้เคลียร์รากก่อน แล้วก็จะทิ้งหัวไว้สักพักหนึ่ง ไม่งั้นผ่าตอนนี้รับรองเขาจะเป็นอย่างนี้เนี่ย คือหัวเขากรอบนะครับ หัวบอนสีจะกรอบมาก แล้วถ้าเราผ่าปุ๊บเขาจะแตก แตกแล้ว ดู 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 เขี้ยวแบบ ติดติดกันเลยนะครับ เกิดติดติดกันเลย นะครับ อันนี้เราพักไปก่อน นะครับ อ่ะ ถัดมา
ก่อใหญ่เลย
เอากอใหญ่เลยเนาะ แสงพระธาตุเนี่ย โอ้โห แสงพระธาตุนะครับ อันนี้คือเป็นการ รื้อกระถางสังคายนาครั้งยิ่งใหญ่เราก็ไม่ต้องไปเสียดาย เพราะว่าเขาหัวใหญ่เอามาทำจำนวนต่อได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะคว่ำกระถางแล้วนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าแต่ละใบนี่เขาโดนหนักอาการหนักมากนะครับ อาการหนักมาก อือหือ อึ๊บ อืม เนี่ยต้องดึงออกเลยพวกนี้ ใบเสียหมดแล้ว นะครับ โดนกินจนไม่เหลือแล้วนะครับ อันนี้เป็นดอกของเขาก็เหี่ยวไปแล้ว เก็บไม่ทันเสียดายมาก แต่ก็เคยผสมไปแล้วชุดหนึ่งสำหรับแสงพระธาตุกำลังงอก ตอนนี้กำลังงอก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ว้าว รากเยอะเลย รากเยอะมากนะครับ หัวก็น่าจะใหญ่น่าดู โอ้โห หัวใหญ่นะเนี่ย อือหือ คือ คือต้นเนี้ยเคยผ่าไปรอบนึงแล้ว เอ๊ะ เคยไหม เคยแยกหน่อ เดี๋ยวเรามาดูหัว แต่หัวมันจะเคยผ่านะ นี่จำไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าส่วนใหญ่จะแยกหน่อมากกว่า เออ จริงๆต้นนี้น่าจะแยกหน่อนะ ไม่ได้ผ่าหรอก แต่อันนี้มันเกิดจากการหัวเขาเน่า เน่าแล้วก็ยุบมา เหลือแค่เนี้ย นะครับ หัวใหญ่อยู่นะ แต่เรารื้อเขาช้าไปนะครับ เนี่ย หักออกมาแล้วตัวเนี้ย ต้นไหนไม่รู้เนี่ย อ๋อ ต้นนี้ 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 เนี่ย หักออกมาแล้ว นี่ก็ต้นหนึ่ง แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนเป็นแม่เป็น ลูกก็คือใหญ่ทั้งคู่ อ่า หักมาแล้วเนี่ย เนี่ยหักเองเลย เนี่ย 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 ได้เยอะเลย เนี่ยหัวสองหัวเลยเนี่ย แล้วก็นี่หัวใหญ่อีก อันนี้ อันนี้เป็นแม่แต่ใบหายไปแล้ว เหลือแต่หัวนะครับ อันนี้เป็นลูกแล้วหัวใหญ่เหมือนกัน สรุปได้สี่หน่อ นะครับ เดี๋ยวล้าง ล้างแล้วเก็บไว้ จะได้ไปเคลียร์รากทีเดียวนะครับ โอเค แสงพระธาตุนะครับ สว่างเหมือนชื่อเลย แสงสว่างมากนะครับ แสงพระธาตุเนี่ย ไม่ต้องเสียดาย คือใบเขาแบบโดนกินไปเยอะเนี่ย แดงแบบ ดู เนี่ย ไม่ต้องเสียดาย เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์ รอใบใหม่ดีกว่า นะครับ แล้วก็นี่เป็นหัว หัวของเขา โอเค ได้หลายเขี้ยวเลย เดี๋ยววันนี้มา มาดู ตัวนี้นะครับ บอนที่ชื่อเป็นมงคลมากนะครับ ต้นนี้ นี่ นำโชค เป็นบอนป้ายด้วยนะครับ บอนป้ายนำโชค นี่ เดี๋ยวเรามาดูว่าหัวจะใหญ่ไหม ชื่อดีเป็นมงคลแล้วก็ใบสวยนะครับ เป็นใบ ใบกลมใบป้ายด้วย เดี๋ยวเราเคลียร์ใบเก่าออกก่อนนะครับ ใบที่เขาแบบโทรมแล้วนะครับ เราก็จะเคลียร์ออก ให้เหลือแค่ อันนี้มาแล้ว โอ้ อันนี้น่าจะแม่นะ แม่เขาก็ ที่เห็นเนี่ยคือลูกนะเนี่ย เนี่ยเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะตรงกลางเนี่ยมันมีหน่อขึ้นมาเนี่ย เป็นหน่อของแม่เขาเลย แม่เขาแสดงว่าแม่เขายุบไปนะครับ แม่เขายุบไปแล้วก็หน่อใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวให้ดู อ่ามาดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ ที่ทุกท่านเห็นรอบๆเนี่ยนี่คือลูกเขานะครับเป็นหน่อหนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะครับหน่อใหญ่หกต้นแล้วก็แม่แม่เขาคือตัวนี้ตรงกลางเนี่ยที่กำลังขึ้นมาใหม่นี่คือแม่นะครับเนี่ยเนี่ยเป็นแหลมๆขึ้นมานะครับเป็นต้นแม่ตัวนี้เราก็จะล้างล้างแล้วก็จะไปแยกเอาหน่อออกก่อนนะครับ นี่ บอนสี นำโชคนะครับบอนสีนำโชคนี่เรานำออกมากลางแจ้งเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับนี่ แล้วก็ล้าง ปรับความเบาก่อน แล้วล้างออก พวกฝุ่นพวกอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในใบ อย่าให้หลงเหลือนะครับ ล้างออกเลย แล้วเราก็นำมาปลูกใหม่ นี่ นำโชคต้นต่อมา ต้นนี้จะเป็น อยู่ใน พวกตระกูลไก่นะครับแต่อันนี้เป็นไก่ราชาธิราชนะครับหลายๆท่านจะเห็นไก่ราชาวดี ไก่ เดชานะครับไก่ตัวงามนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไก่ราชาธิราชนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ไก่ สุพรรณมั้ง นะครับ แล้วเรามาดูว่าหัวจะเป็นยังไงแต่ว่าเขามีหน่อเยอะแล้วนะครับเขามีหน่อเยอะแล้ว แต่ไม่รู้ว่า หัวเขาจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน โอ้ มันจะให้เขี้ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ย ดู ขนาดกระถางประมาณกระถางแปดเองนะครับ แต่ว่าโตมากแล้ว ได้มาตอนนั้นต้นเล็กๆเองนะครับ น่าจะต้นประมาณนี้แหละที่ได้มา ตอนนี้ให้ลูกดีมาก เรามาเคลียร์ใบที่เสียออกก่อนนะครับนี่ เขาหลุดแล้วแหละ เราก็เคลียร์ออกได้เลยนะ อ่ามาดู อย่างนี้ อันนี้เป็นแม่เนาะอันนี้เป็นแม่ อันนี้เป็นหน่อ พอดีเขามาอยู่ข้างนอกแล้วมันก็ ปรับสภาพไม่ทันอ่าออกมาละ หนึ่งหน่อ อันนี้ สองหน่อแล้วก็สามหน่อ มีอยู่สามหน่อนะครับ แล้วก็สี่หน่อที่ยังขาวอยู่ แล้วก็ที่หัวดู ที่หัวก็เขี้ยวเยอะนะครับ แต่ว่าตรงนี้น่าจะเกิดจากการเน่า เกิดจากการเน่าก็เลยเนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเราปล่อยไว้มากกว่านี้ก็ไม่แน่นะครับ จะอาจจะคล้ายๆกับ ตัวแสงพระธาตุก็ได้ที่แบบเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเลย เขากัดไปเยอะมากนะครับ อ่า อันนี้เราก็เก็บไว้ เดี๋ยวไปแยกกันต่อนะครับ โอ้วันนี้เราได้ประมาณสอง สี่ หกนะครับ ประมาณหกแล้ว นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ต้นนี้กัน อี พี นี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่ต้นนี้กัน นะครับ เนี่ยเหี่ยวละ <laughs> ตอนแรกคัดออกมาก็ ก็สวยอยู่ อ่ะเนี่ยเหี่ยวละ ครับ นี่ โอ้ นี่ไง ลมพัดมา สว่างเลย เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมต้นนี้เอาเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือบอนสีที่มีชื่อว่าบ่วงบรรจถร นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะครับ แทบจะมีน้อยมากใน ในท้องตลาดนะครับ สำหรับบอนสีบ่วงบรรจถรนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้องล้างสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราล้างนิดนึง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า เอ้า บ่วงบรรจถรคืออะไร นะครับ นี่ อ่ะ เข้ามาดู นะครับ นี่คือบอนสีบ่วง บรรจถรนะครับ เห็นไหม สีสวยมาก สำหรับบอนสีต้นนี้ นะครับ ได้มาจากเชียงใหม่ นะครับ ได้มาจากเชียงใหม่ แล้วก็ โยม อ่า บอกว่าต้นนี้ชื่อว่าบ่วงบรรจถร บ่วงบรรจถรนี่เป็น นวนิยายอิงประวัติศาสตร์นะครับ สำหรับชื่อนี้นะครับ บ่วงบรรจถร หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ อาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ เป็นเรื่องราวของแพรนวลที่เป็นหญิงสาวชาว เชียงรายนะครับ เชียงรายแล้วก็ จู่ๆ ก็ได้กลับไปรับมรดกของพ่อ แล้วก็ไปนอนเป็น คือ คือเรื่องราวมันเกิดจาก เตียงอาถรรพ์นะครับ เป็นเตียงอาถรรพ์โบราณของพ่อ พอแพรนวลไปนอนปุ๊บ ก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ย หลังจากหลับไปก็ย้อน เรียกว่าชีวิตนี่ย้อนอดีตไปประมาณเกือบหกสิบปี แล้วก็ไปพบกับ หลาวเปิงที่เป็นชายหนุ่มที่เชียงตุงนะครับ จากที่แพรนวลเป็นคนเชียงราย หลังจากได้นอนเตียงเตียงโบราณนี้นะครับ ถือว่าเป็นเตียงอาถรรพ์ พอนอนปุ๊บก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยย้อนอดีตไปเกือบหกสิบปี แล้วก็ได้ไปพบกับ ชายหนุ่มที่ชื่อว่าหลาวเปิงนะครับ เป็นชายหนุ่มอยู่ที่เชียงตุง ก็ได้พบรักกัน โอ้ยมีเรื่องราวแบบ ยาวอยู่ลองไปอ่านดูนะครับ เป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์นะครับ บ่วงบรรจถร วันนี้พาทุกท่านมา รับชมบอนสีทั้งตัวเก่าตัวใหม่ตัวแรในอดีตนะครับและหลายต้นแล้วก็พามาชม การล้างแล้วก็เห็นแบบหัวเขาว่าขนาดใหญ่แค่ไหนแล้วก็ให้หน่อให้เขี้ยวเยอะขนาดไหนนะครับวันนี้พามารับชมใน อี พี นี้เดี๋ยว อี พี ถัดไปก็เนี่ยด้านหลังก็ยังมีอยู่อีกเยอะเลยนะครับก็จะพาไปอัปเดตกันต่อไปดูว่าจะมีหน่อมีเขี้ยวมีหัวเยอะแค่ไหนเผื่อหน่อไหนที่ถูกตาต้องใจก็ จดชื่อไว้นะครับเดี๋ยวจะ แยกไว้ให้ดูนะครับแต่สีสวยมากบ่วงบรรจถรณ์นะครับ ต้นนี้หวังว่าทุกท่านก็คงจะ เต็มอิ่มแล้วก็เพลิดเพลินไปกับ บอนสีนะครับแล้วก็หน่อของเขาบรรดาหน่อของเขานะครับในวันนี้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไป อัปเดตอะไรกันต่อนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจใครมีอะไรสงสัยสอบถามนะครับวิธีการเลี้ยงการปลูกบอนสีดูแลบอนสีสอบถามใต้คอมเมนต์หรือสนใจต้นไหนก็ทักสอบถามเข้ามาที่ เบอร์ไลน์ก็ได้หรือจะโทรก็คือ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์อยู่ใต้คลิปจะมีลิงก์ เฟซบุ๊ก ให้ก็คือ เฟซบุ๊ก บอนสีพระธรรมแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสามารถโทรหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้นะครับไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร